บรรดาคนรักแมวแห่สัมผัสร้านชาแคทคาเฟ่ซึ่งเป็นคาเฟ่น้องแมว ตั้งอยู่บ้านแม่ใสหมู่ที่ 3 ตำบลแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา โดยเจ้าของร้านคือนางสาวสิริการองคสิงห์หรือน้องหยกอายุ 25 ปี เป็นคนที่ชอบและรักแมวมาก จึงมาเปิดร้านกาแฟเล็กๆภายในบ้าน พร้อมกับทำห้องเลี้ยงแมว เพื่อรองรับให้ลูกค้าหรือทาสแมว ได้ไปสัมผัสแมวอย่างใกล้ชิด ด้วยการจิบกาแฟและเซลฟี่กับแมว นางสาวสิริการเจ้าของร้านเล่าว่าตนเองชอบเลี้ยงแมวเป็นสายพันธุ์สกอตติชโฟลด์หลายตัว โดยมีการสร้างห้องแมวที่แยกไว้เป็นสัดส่วนและติดแอร์ไว้เพื่อรองรับลูกค้าสามารถเข้าไปจับไปอุ้มแมวได้ทุกตัว พร้อมกับนั่งจิบกาแฟ นอกจากนี้ยังมีระบบฟอกอากาศไร้กลิ่น โดยจะเน้นในเรื่องของความสะอาดมากที่สุด ซึ่งทางร้านมีกฎสำหรับทาสแมว โดยห้ามให้แมวเลียมือ ห้ามนำอาหารมาทานในห้องแมวด้วย สำหรับแมวที่เลี้ยงไว้ให้ลูกค้าจับเล่นนั้นเป็นแมวสายพันธุ์สกอตติชโฟลด์มีราคาแพงตัวเล็กราคาตั้งแต่ 8,000 จนถึง 20,000 บาท แล้วแต่ความสวยงามและหาดูได้ยาก นับเป็นคาเฟ่แมวที่มีเพียงแห่งเดียวของจังหวัดพะเยา โดยเปิดให้บริการทุกวันและหยุดทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา ปัณวิทย์อยู่ดี รายงาน พันตำรวจเอกสุภชาติ ณ พัทลุง ผู้กำกับสภ.อายอเวง เป็นประธานเปิดโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล ในการให้ความร่วมมือกิจกรรมอันเป็นการป้องกันการทุจริต การป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน และสร้างจิตสำนึกให้กับผู้เข้าร่วมป้องกัน และส่งเสริมพัฒนาทั้งชุมชนให้มีคุณธรรมและความโปร่งใส ห่างไกลจากอาชญากรรมทุกประเภท โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการตำรวจ นำท้องถิ่น ประธานชุมชน เครือข่ายภาคประชาชน และกลุ่มเยาวชน เข้าร่วมภายในโครงการ 150 คน ผู้กำกับสภ.อายเวงกล่าวว่า จากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคม การเมือง วัฒนธรรม เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ ค่อนข้างจะรวดเร็ว มีความสลับซับซ้อน และได้พัฒนารูปแบบต่างๆ มากขึ้น รวมทั้งปัจจัยทางธรรมชาติที่ส่งผลต่อการเกิดอาชญากรรม กระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้นำนโยบายของรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม และได้จัดทำโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมตามนโยบายที่ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน ให้สอดรับกับนโยบายของรัฐบาล เจษฎา สิริโยไทย รายงาน นายชาครินทร์ อินอิ่มบรปาดนายอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นประธานในการแถลงข่าวงานเสียงกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ธันวาคมถึง 2 มกราคมรวม 5 วันโดยในการจัดงานวันแรกในภาคเช้าจะมีขบวนแห่และพิธีบวงสรวงพ่อขุนผาเมืองโดยโหรจากสำนักพระราชวังพิธีทางสงฆ์พิธีวางพวงมาลาหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการจะมีการเริ่มเปิดงานเทศกาลโดยจะมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธี ส่วนในภาคกลางคืนนั้นจะมีการรำถวายพานมาลายอหัตถาบูชาพ่อขุนผาเมืองจากประชาชน 3,999 คนขบวนแห่พาเข้าหลวงการแสดงแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์เรื่องพ่อขุนผาเมืองเป็นการแสดงของเด็กนักเรียนโรงเรียนผาเมืองวิทยาคม ส่วนในวันที่ 31 ธันวาคมในช่วงกลางคืนมีการจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีเพื่อเสริมมงคลชีวิตต่อด้วยเช้าวันที่ 1 มกราคมจะได้มีพิธีทำบุญตักบาตรเสริมสิริมงคลที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง และวันที่ 2 มกราคมในช่วงเช้ามีการประกวดทำบายศรีประกวดโต๊ะหมู่บูชาและประกวดสรพัญญะ ในช่วงกลางคืนจะมีการแข่งขันประกวด To Be Number One ด้วย ณทีบุญรอดรายงาน นายสมนึกสังขาวนายกเทศมนตรีตำบลจานแสนชัยประธานชมรมมวยสมัครเล่นจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า สภาอุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับชมรมผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุนหาญเตรียมจัดศึกมวยไทยเอ็กต้าไฟมหากุศลในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ที่สนามโรงเรียนโพวงวิทยาตำบลโพวงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดศรีสะเกษและหาทุนการศึกษาจัดซื้ออุปกรณ์การกีฬาต้านภัยยาเสพติดให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนอกจากนี้ยังนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในอำเภอขุนหาญและสาธารณกุศลในจังหวัดศรีสะเกษ โดยเปิดให้ประชาชนที่สนใจเข้าชมฟรีและหากจะร่วมทำบุญการกุศลสามารถร่วมซื้อบัตร VIP เข้าชมได้ในราคาบัตรละ 2,000 บาทโดย 1 บัตรสามารถเข้าชมได้ 4 คนหรือสามารถซื้อเสื้อที่ระลึกที่มีให้เลือก 3 แบบคือเสื้อคอกลมในราคา 350 บาทเสื้อโปโลสแกน 550 บาทและเสื้อโปโลปักราคา 900 บาท บุญทันทุศรีวันรายงาน นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนายสุริเปี่ยมงามผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารร่วมพิธีเปิดอาคารสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการทำงานโดยนำเอาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการข้อมูลให้มีประสิทธิภาพและส่งผลต่องานบริการลูกค้าในทุกระบบ โดยมีศูนย์บริการลูกค้าทั้งที่เป็นสำนักงานการไฟฟ้ากระจายอยู่ทั่วประเทศรวมถึงแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ที่ให้บริการผู้ใช้ไฟฟ้าผ่านสมาร์ทโฟนซึ่งจะสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ไฟทั้งในด้านการชำระค่ากระแสไฟฟ้าและการขอรับบริการอื่นๆอีกมากมาย นายสุริเปี่ยมงามผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 7 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอคำชะอีอำเภอนิคมคำสร้อยอำเภอดอนตาลอำเภอว่านใหญ่อำเภอหนองสูงอำเภอดงหลวงและตำบลกกตูมดูแลผู้ใช้ไฟฟ้าจำนวนทั้งสิ้น 112,886 รายด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพบริการให้รองรับจำนวนผู้ใช้ไฟฟ้าและความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง PEA จึงอนุมัติงบประมาณการก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสำนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารจำนวนกว่า 25 ล้านบาทบนพื้นที่กว่า 12 ไร่มีพื้นที่จอดรถพื้นที่ให้บริการที่มีความพร้อมต่อการให้บริการประชาชนโดยจัดตั้งจุดบริการลูกค้าหรือ front office ที่ทันสมัยครบวงจรให้บริการได้แบบ One Touch Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาติดต่อและมีศักยภาพเพียงพอต่อการให้บริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็วครบวงจรมีคุณภาพปลอดภัยมุ่งสู่องค์กรที่เป็นเลิศด้านธุรกิจพลังงานไฟฟ้าไกรสมุทรนามโพไซรายงาน